วันนี้มึงจะรักกูมากกว่านี้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กูว่าไม่มีคนมาเนี่ย
เปิดเลย
หรือว่าเขาซื้อให้แน่ๆเลยที่อยากได้แน่เลยอะ
เปิดสิ
โอ้โหบอย
เปิดอยากรู้ ขอให้สุดที่รัก มีความสุขในทุกวัน
เต็มแป๊บนึงนะเต็มปากเต็มคำมาก
ก็หันมาบอกกันว่าเฮ้ยติช่าไปออกติช่าเล่นดีมากให้เพิ่ม10,000นี่ออกมาบอกพิศวาสมากให้
สมัยก่อนผมให้เขา 5,000 เอง
5,000 ไม่เคยให้อะไรอีกเลย
ศิลปิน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 แจ็คศิลปิน สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับวันนี้วันที่ 25 มีนาคมนะครับวันเกิดของผมครับผมจะไปถ่าย vlog นะครับให้กับ FC เนี่ยได้ดูครับปกติผมไม่เคยจัดงานวันเกิดเลยถือว่าแบบน้อยมากๆอ่ะแต่ว่าวันนี้นะครับโกบอยคัทเนี่ยเขารักผมมากนะครับเขาก็ไปปิดร้านอาหารนะครับร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนดาราชวนเพื่อนในวงการชวนเพื่อนสมัยเรียนชวนครอบครัวโกบอยแล้วก็ทีมงานนะครับมาแบบกินข้าวกันในวันเกิดผมนะครับแต่สำคัญที่สุดเลยนะครับคนที่ไปในงานนะครับก็คือสุดที่รักของผมคุณก้อยวันนี้ผมจะอ้อนก้อยหน่อยให้ก้อยขับรถให้เพราะว่าผมทำงานไม่ไหวแล้วอ่ะก้อย
Happy birthday
น่ารักมาก
to you
น่ารักมากน่ารักมากมาหาผมตั้งแต่เช้าวันนี้
เสื้อสวยจังเลย
นี่ของขวัญครับให้ดูก่อนของขวัญวันเกิดผมนะครับน้องก้อยเขาน่ารักมาก
แล้วสิงโตเป็นไง
สิงโตน่ารักมาก
เลี้ยงไหมตัวนี้
อยากจะเลี้ยงแต่มันดุแน่เลยตัวเนี้ย
ก็บอกว่ามาทำงานมาตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้
กี่งานทำอะไรบ้าง
ตื่นมาตอนเช้าน้องก้อยมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครั่บแล้วก็
ใช เซอร์ไพรส์ได้แป๊บเดียวเพราะพี่ต้องรีบมาก
เซอร์ไพรส์ได้แป๊บเดียวเพราะว่าต้องรีบไปทำงานตอนเช้าเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาแป๊บหนึ่งก้อยเขาก็น่ารักเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้มาส่งไว้ที่คอนโดครับมาให้ผมกินครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปถ่ายกับติช่าต่อ
วิดีโอคอลมาหาก้อยด้วย
เพราะว่า
วิดีโอคอลมาแล้วกล้าหาญมากทำในสิ่งแบบเหมือนเปิดมิติใหม่ของวงการ
ก่อนหน้านี้ก้อยเขามาคุยกับผมว่าพี่นิกกี้เล่นสุดเธอแต่การที่เราจะทำอะไรสุดๆเนี่ยมันก็ยังระแวงอยู่ว่ามันได้ปะวะ ผมก็เลย
คิดนานมาก FaceTime
FaceTime ไปหาเขาแล้วก็ขออนุญาตให้ติช่าให้ของขวัญวันเกิดผม
หอมให้หอมซะหน่อย
หอมหน้าผากอะไรเงี้ยแต่ติช่าก็เพื่อนกันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกฝรั่ง
ต่อหน้าก้อยเลยตรงไหนจ้า
ตรงนี้
หอมตรงไหนเขาหมับตรงนี้เลยเหรอ
คุณจะหอมผมไหมหอมกลับไหม
ทำไมเนี่ย แต่นี้พี่นิกกี้ทำงานหนักจริงๆแบบติดกันน่าจะติดกัน7 วันเลยมั้ง
ทำงาน
ติดกันหมดเลยอ่ะเหมือนไม่พักเลยอ่ะ
คือผมอะเดือนนี้เดือนมีนาใช่ไหมครับผมทำงานทุกวันเลยตั้งแต่วันที่1แล้วจะว่างอีกทีหนึ่งก็คือวันที่6-9
ใช่
เมษาที่ล็อกไว้แล้วไปดำน้ำกับน้องก้อยครับ
ใช่ ไม่เป็นไร
คุณขับรถให้ผมได้ไหม
ร่ำรวยได้เลยค่ะ
คุณขับรถให้ผมได้ไหมเพราะว่าผมมาเบลอไปหมดแล้วตาผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าพี่นิกกี้หลังๆอ่ะเริ่มเบลอร์หลายอย่างมากเพราะว่าเขาอ่ะมีอะไรตรวจเทปอ่ะเล่นเกมซะหน่อย .A ก็มีบ้าง
เล่นเกมเล่นน้อยแล้วก็ตรวจเทป
ตรวจเทปถูกต้องทำงานบ่อย
แล้วก็เช็คงาน ประชุมงานแล้วยิ่งพอยอดวิวน้อยเนี่ยยิ่งแบบ
เครียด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 ใช่มีตัวช่วย
เครียดแล้วก็โมโหงอกขึ้นแล้วอ่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ยังหอมหัวได้อยู่หรือเปล่า
เฮ้ย มานี่ นี่นะคะแบรนด์เจนยูเจนโปร
ผมภูมิใจมากผมภูมิใจมากๆที่น้องก้อยได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เจนยูเจนโปรครับเพราะว่าผมก็ชอบดื่มตลอด
นี่ ใช่พี่นิกกี้ดื่มจริงๆค่ะแล้วก็ดื่ม
แล้วพอน้องก้อยเป็นพรีเซนเตอร์ผมแบบโคตรดีใจอ่ะเพราะว่าเขาได้ฟรีมาเยอะแล้วเขามาให้ผมเต็มตู้เย็นเลยดีใจมาก
แต่พี่นิกกี้เป็นคนน่ารักมากเวลาก้อยทำอะไรเขาจะ support ตลอดแต่ว่าสิ่งสำคัญเธอมันดีจริงๆแบรนด์เจนยูเจนโปรสีส้มขวดนี้นะคะคือเครื่องดื่มบำรุงสมองขวดสีส้มมีส่วนผสมของ
อืม
ginsenoside นะคะ ginsenoside เจนโปรเป็นสารสกัดเข้มข้นจากโสมอเมริกาแล้วก็โสมเอเชียช่วยเสริมการทำงานของสมองทำให้สื่อประสาทในสมองเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพคือสมองเธอก็จะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะอันนี้คือสีส้มที่สำคัญมีวิตามิน
อ่า
B 5 ชนิด 1 2 3 6 12 นี่จำมามีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทนะคะแล้วก็สมองที่สำคัญอร่อยดื่มง่ายรสชาติเป็นไงกินจริงไหม
โอ้โห รสชาติผมดื่มแล้วชื่นใจเพราะว่า
ไม่คาว
ไม่มีซุปไก่สกัดผสมแล้วไม่คาวทุกครั้งอะที่ผมกินอะผมจะรู้สึกว่าผมเริ่มดาวเลยใช่ป่ะแต่พอกินแบบเฮ้ยมาจริงมาคุณให้ผมกินอะไรคุณเป็นพรีเซนเตอร์อะกินทั้งหมด
ต้อง โอ้โหมันประมาณนั้นเลย อันนี้ก่อนมันมี2อันรสชาติมันจะแบบผลไม้ผลไม้นะ
โตแล้ว เน่
นี่
อันนี้นะครับจะช่วยบำรุงสมองใช่ไหมครับคุณก้อย
ถูกต้องครับ
ชอบมากผมชอบมากผมชอบมากอันนี้คือสมองใช่ไหมครับ
เขาชอบกินมาก อันนี้คือสมองนะคะต่อไปนะคะ
โอเคแต่ ตาเริ่มล้าตอนนี้
ตอนเริ่มลาแล้ว
ตาเบลอ
แล้วยายล่ะ
เฮ้ยนี่คนละตากันนะนี่มันตาคืออวัยวะไม่ใช่ผัวยาย
มาบำรุงสายตากันนะคะอันนี้อันที่2นะคะขวดสีฟ้านี่นะคะอันนี้คือเอาไว้บำรุงสายตาเลยที่สำคัญนะคะเขามีส่วนผสมของลูทีนเขาเรียกว่าแบรนด์เจนยูลูทีน่าพลัสมีส่วนผสมของลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะคะปกป้องดวงตานะคะจากแสงสีฟ้าเวลาเหมือนแบบส่องจอคอมจอมือถือแสงสีฟ้ามันเยอะมันก็จะช่วยปกป้องและที่สำคัญนะคะมีวิตามิน
อืม
A วิตามิน A นะคะจะช่วยในการมองเห็นลดภาวะตาแห้งตาล้าตาเบลออุ้ยมองตาหวานมาก
ภูมิใจอ่ะ
ภูมิใจในตัวเขาไหม
ผมภูมิใจในตัวเขามากนะคุณก้อยอ่ะ
นั่นแหละตาล้าตาเบลอคือมันช่วยทั้งหมดนะคะและที่สำคัญอร่อยดื่มง่ายมีส่วนประกอบของน้ำ black currant นะคะที่สำคัญก็คือไม่คาวเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของซุปไก่สกัดเหมือนกัน
ผมขอกินได้ไหม
อร่อยอันนี้
ขอดื่มได้ไหมครับ
เอาไปเล
หมดเลยนี่หมดแล้วนะครับ
ย อันนี้แต่เธอเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเขามากเขาตีกอล์ฟได้เธอก็ภูมิใจ
ภูมิใจมากผมภูมิใจมากเวลาเห็นเขาแบบตามแบบสื่อโฆษณาแบรนด์เจนยูผมรู้สึกว่าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เจนยูคือคนที่เก่งทำงานเก่งแล้วก็ฉลาด
เหมาะไหม
แล้วคุณเป็นอ่ะผมแบบ ผมโคตรดีใจอ่ะนี่นะครับ
ซื้อแล้วกินเข้าไปปึ๊บ เป็นไง
วิตามิน A สูงทดสอบสายตาที่ genu.co.th นี่อย่างที่น้องก้อยบอกนะครับเขาบอกว่าต้องบำรุงทั้งสมองแล้วก็สายตาและก็จิตใจด้วยแต่ถ้าเกิดต้องการบำรุงสมองนะครับแก้สมองล้าบำรุงสายตาแก้ตาเบลอนะครับเราจะนึกถึงแบรนด์เจนยูเป็นอย่างแรก
นี่ ถูกต้อง
แบรนด์เจนยูเจนโปรและแบรนด์เจนยูลูทิน่าพลัสนะครับดื่มได้ทุกวัน
ลูทินาพลัส ครับ
เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็วัยทำงานเหมือนนิกกี้แล้วก็น้องก้อยซื้อได้ที่ไหนจ๊ะพรีเซนเตอร์
ครับ 7-Eleven นะคะแล้วก็ร้านโชห่วยทั่วประเทศนี้เลยค่ะสามารถไปซื้อได้นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะมี2ไซส์ค่ะไซส์ขนาด 50 ml ขวดเล็กแบบนี้นะคะ22 บาทส่วน
ครับ
100 ml นะคะราคา42 บาทเท่านั้น
ตอนนี้นะครับสมองไบรท์ตาปิ๊งปิ๊งเลยล่ะ
วันนี้เราจะไปไหนวันนี้เราจะไปไหนกันพูดสิ
เมื่อกี้บำรุงสมองบำรุงสายตาไปแล้วอยากบำรุงหัวใจอะต้องทำยังไงจ๊ะ
หนักมากบ้าผู้หญิงมาก
บ้าผู้หญิงมาก
คือไอ้บ้าเราอะก็บ้าแต่เวลาเจอผู้หญิงคนอื่นนะคือ
บ้ามาก
แจเป็นคนที่ตาเป็นประกายมากไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าแต่เนี่ยคือกินไอ้นี่เข้าไป
เมื่อกี้คุณเรียกผมที่รักนะ ตอนแรกขับรถไม่ไหวตอนนี้กินเบจินยูไปแล้วขับรถไหวแล้วผมขับเองมาคุณมานั่งนี่ผมขับเองเฮ้ย
ขับรถไหวแล้ว มา ไม่ต้อง
สดชื่นขึ้นเลยอะ
วันนี้จะตามใจหนึ่งวันเดี๋ยวก้อยจะพาเขาไปเองเพราะว่าวันนี้เราจะไปงานวันเกิดพี่นิกกี้กันนะคะ
ซึ่งไม่เคยจัดมาก่อนเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครมามั่งในวันนี้
โกบอยรักเธอมากโกบอยจองเขาจองร้านไว้นานมากเชิญคนที่แบบเขาเชื่อว่าเป็นคนที่รักคุณและคุณรักเต็มไปหมด
ตอนแรกจะจัดร้านส้มตำแต่โทรไปหาร้านส้มตำแล้วพี่แมนไปด้วยนะร้านส้มตำอะ
น่ารักมากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะคะว่ามีใครมางานวันเกิดพี่นิกกี้บ้างนะคะทุกคนอวยเข้ามาอวยพรพี่นิกกี้แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะทำให้คลิปนี้นะคะยอดวิวเยอะๆนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC ขาหื่นก่อนนะครับปีนี้อายุ31ปีนะครับขอบคุณ
ใช่ ขออะไรในชีวิต31ปีของบีบี
ไม่ได้อยากขออะไรในชีวิตเลยผมแค่นี้ผมก็เกินฝันมากๆแล้วและผมก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ผมมี FC ขาหื่นคอยดูแลคอย take care คอยปกป้องคอยเพิ่มยอดวิวคอยทำให้คนอื่นคิดว่าเรามีชื่อเสียงผมรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งนะเวลาแบบคลิปออก YouTube ไม่ว่าเราจะไปช่องไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเขาแชร์ลง YouTube อะเราจะอุ่นใจทุกครั้งว่าเราจะไม่เสียหน้าใครเพราะเรามี FC ขาหื่นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอเคค่ะได้เวลาไปแล้วค่ะคาสิเบลนะคะเจอกันที่งานจ้า
ไป ปีนี้พ่อบอยบอกว่าอยากจัดงานวันเกิดแล้วก็ให้แบบได้ชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องมานั่งกินข้าวกันแบบอร่อยอร่อยสบายสบาย
อืม อืม
อะไรเงี้ยโกบอยก็พาผมนะครับมาจัดงานวันเกิดนะครับที่ร้าน The Elephant Marketplace นางลิ้นจี่โอ้พี่เจ้าของร้านก็สวยมากน่ารักมาก
ครับ อืมพี่สาพี่สาพี่สาเนี่ยเขาเป็น
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
FC เราเหมือนกับประมาณว่าอยากเชิญคุณก้อยคุณนิกกี้มาชิมผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเชิญก้อยกับนิกกี้อย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆไม่ได้กินนะ
น่ารักมากเลย
เอาจริงๆที่คุยไว้เป็นกะเพราเปล่า
กะเพราไก่ไข่
กะเพราฝากร้านนะครับคุณสาเราเล่น
โอเคก็คือที่นี่นะคะ ตอนนี้ทำเป็น Fine Dining Buffet ค่ะก็คือเริ่มต้น
ครับ
999 1599 1990 แต่วันนี้ที่ทานกันเป็น 1990 ก็คือจะมี lobster ด้วย
โอ้คุณสาเลี้ยงเราเป็นแสนนะ
เป็นแสนนะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเก็บกับโกบอยค่ะ
นี่ นี่
เก็บเลยครับเต็มที่เอาไว้เต็มที่เลยเพราะเขามีคดีกับผมอยู่ใส่ชุดมางานวันเกิดเนี่ยเป็นใส่ชุดสุดที่รักเขาให้มา
ล้อเล่น
ครับ
ของขวัญวันเกิดแล้วแต่เมื่อวานเนี่ยผมมาเลิกงานเสร็จปุ๊บผมก็บอกโกบอยไปหาซื้อเสื้อใส่วันเกิดดีกว่าผมมาเข้าไปช็อป
แล้วไงต่อ อืม
Dior ก่อนตอนแรกจะไม่ลองแล้วล่ะเพราะเห็นราคาแล้วตัวละแสนแล้วพนักงานก็บอกว่าลองไหมคะคุณนิกกี้แล้วก็เอ้ยใส่ตัวละแสนแม่งไม่เคยใส่เว้ยลองแม่งซะ
อ่า
ลองจะนะ
หน่อยดีกว่าบอยก็บอกว่าสวยสวยสวยโกบอยแต่ตัวละแสนนะคุยโทรศัพท์เลยแล้วพนักงานนะก็เอาเสื้อมาเต็มเลยลองมา3-4 ตัวถ้าไม่ซื้อแม่งไม่ได้นะโอเคตัวละแสนแพงไปเว้ยเราก็เลยเลือกตัว 40,000 กว่าแล้วกัน
ก็เป็นตัวนี้ไง
ตัวนี้ถูกสุดปุ๊บพี่ผมเอาตัวนี้โอ้ก็ยังไม่คุยโทรศัพท์สักทีอะผมก็รอจะคุยเสร็จพอเขาวางปุ๊บโอ้ตัว
อ่า
44,000อะวันเกิดผมอะของขวัญได้ไหมให้คุณนะผมให้ได้อยู่แล้ว
นี
พนักงานก็เอาแบบเตรียมเก็บเงินนะครับโอ้โหกว่าจะล้วงกระเป๋ากว่าจะแบบหาเงินกว่าจะหาการ์ดผมเขินพนักงานอะต้องจ่ายเองอะ
วันนี้มึงจะรักกูมากกว่านี้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กูว่าไม่มีคนมาเนี่ยที่ไม่กล้าจัดงานวันเกิดเพราะไม่มีใครมา
ดูถูกผมตลอด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรอะไรไม่ต้องมาจุ๊บกู
อวยพรอวยพรอวยพร แป๊บนึงนะอิจฉากูป่ะ อันใดอิจฉากูป่ะอ่ะ
นั่นลูกกูไอ้เหี้ย
อิจฉาป่ะ
เปิดเลย
หรือว่าเขาซื้อแน่ๆเลย ฉันอยากได้แน่เลยอ่ะ
เปิดสิ
โอ้โห ผมรักคุณเท่าพ่อผมเลยนะ
เอาดิ
ใช่จริงเลย
เราแค่มองตาก็รู้ใจ
ไหว้ค่ะโอ้โอ้
ใครอยากได้ DM มา น่ารักกับเราตลอด
วันนี้พี่ตู่ก็
เครื่องดื่ม
ให้น้องๆ
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้ครับมือครับมือ
นี่อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
พี่บิ๊กเนี่ยเป็นพี่ที่นอกจากงานแล้วเวลาเขาว่างเนี่ยเขาก็ไปตีกอล์ฟกับเรานั่งคุยกับเรา แล้วก็คอยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยวันนี้ก็ให้เกียรตินะมางานวันเกิดเรา
เป็นผู้บริหาร
เจ้าของ
เจ้าของเลย
เจ้าของ
นอกจากตีกอล์ฟ
เล่นเมย์อย่างอื่นมีตีไหม
ตีสนุก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับต่อมานะครับพี่ตุ๊กกี้ขอบคุณนะครับพี่บูดีครับเมามาไหว้แม่มึงดิ ก้อยไหว้แม่ก้อย
เจมลงแม่มึงจะนั่ง
ไอ้เจมไหว้แม่เจมนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาเลยครับเอาเลย
เอาล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์สั่งล็อบสเตอร์พี่ตุ๊กกี้ล็อบสเตอร์เราต้อง กอดเสาเถียงกันทีนะ
ไหว้ ศาลพระภูมิ
กอดเสถียงกอดเสถียงกอดเสถียงดีใจมากครับพี่ตุ๊กกี้ครับอุตส่าห์มาปกติเขาไม่ค่อยไปงานใครครับน่ารักมาก
เมาก็เมาพอตายเคยเห็นแต่ภาพเก่าเก่า
ที่ผ่อนเขาโอ้ยมันเจ็บพอปานที่ใจขาดมาเกิดสายลมซาสิ่งที่เคยเพิ่งเล่าที่เอาคืนหมอได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิญใส่เสียงมาเด้อขวัญเออ
พี่แม่สวัสดีค่ะ
พี่แมนเอาอะไรไป
ซอยจุ
ซอยจุซอยจุมาให้เปิดดิเปิดดิเปิดดิ ขอความวันเกิดผมนะครับกูได้ซอยจุมาขอความวันเกิด ดีใจไหมวันนี้มางานวันเกิดดีใจไหม
โอ้ยดีใจหลาย
แล้วได้มาเจอพี่ตุ๊กกี้ตื่นเต้นบ่
โอ้เบาบ่เดือเลย
เขาบอกว่าเขาขนลุกขนลุกไป
ขนลุกขนลุก
ในทีวีกับโตจริงหนูเนี่ยอันไหนงาม
ในทีวีบ่ โตจริงงาม
โตจริงกับงาม
เกรงไหมเกรงไหมอยู่กับพี่ตุ๊กกี้เกรงไหมเขินไหม
โอ้สุดยอดเลยหมดเบิดเลยนี่
เกินฝันเลยไหมเกินฝันเลยไหมวันนี้ได้นั่งกินข้าวกับพี่ตุ๊กกี้
เกินฝันครับ
น่ารัก
แต่ผมคิดว่าพี่ก็ต้องมาแน่ๆเพราะว่าน้องสนิทกับพี่มาก
ตอนนี้นะครับอยู่กับเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะไล่ฟังเพื่อนแก๊งนี้เขาเรียกว่าแก๊งไต้หวันแนะนำตัวหน่อยโอ๊คเพื่อนเรารู้จักกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่มัธยมอ่ะ
นี่ต๊อปครับ ต๊อปตอนนี้ทำงานอยู่แบรนด์อะไรนะ
อยู่ Ralph Lauren
มิวบ้ากาม มิวบ้ากามมากมันไม่บ้าแล้วอะไรมึงขอไลน์แคดดี้แล้ววันนั้นน่ะ แล้วแอบโอนตังค์ให้แคดดี้เพิ่มด้วยนะน้องแปมน้องแปม แล้วก็นี่น้องปายแฟนมิวอันนี้บัฟนี่บัฟหลายครั้งแล้วบัฟนี่เป็นทีมงานถ้าเกิดในคอมเมนต์ YouTube ด่า FC ก็คือนี่ด่า FC
ถ้าแบบหัวร้อนด่าๆหน่อยก็
ถ้าหัวร้อนด่า FC แต่ว่าถ้าเกิดแบบขอบคุณครับอะไรคือผม แต่นี่แฟนบัฟแนะนำตัวนะครับ
แพรค่ะแพรค่ะ
แชมป์โวยซีเพื่อนรักผมสาเหตุที่ไม่เห็นมันเพราะว่ามาทุกครั้งยอดวิวกูน้อยทุกครั้ง โอ้โหมาด้วยไอ้เหี้ยทำเพลงเป็นไงเพลง
ล่าสุดเพิ่งปล่อยมา
ชื่อเพลงว่า
สาวล้านนา
ยอดวิว
ตอนนี้เหรอ200
200 ล้าน
200วิวยังไม่ถึง
สักเพลงสักเพลง
ให้กูไปร้องอีกเหรอ
มา
ต้องขอบใจ คนที่เคยทิ้งกันคนก่อนๆนะ ขอบใจ คนที่ไม่รักกันที่ได้ทำให้เข้าใจ ไม่ช้าไม่นานก็หา
แค่พี่ได้กินผมอยากสะบัดเลย อันนี้ไปแล้วเหรอ
พี่ปูอวยพรให้น้องหน่อยค่ะ
ขอให้น้องนิกกี้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็ รักษามาตรฐานตัวเองไว้
รักห่วงใยค่ะปรารถนาดีตลอดแล้วก็สนับสนุนเรื่องแล้วก็สิ่งที่พี่ตุ๊กกี้รักสิ่งที่พี่ตุ๊กกี้เตือนล้วนมาจากหัวใจแล้วก็จะเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะสุขว่าจะทุกข์จะอยู่เคียงข้างตลอดไปค่ะรักน้องนะ
แด่วันเกิดของพี่นิกกี้นะคะไออวยพรหน่อย
ตี้ขอให้พี่นิกกี้เจริญก้าวหน้าขอให้ YouTube ปังขึ้นเรื่อยๆขอให้ลูกค้าเข้ารัวๆแล้วก็ขอให้เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ขอให้พี่นิกกี้นะคะมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกประการแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เพราะทำงานหนักต้อง
ถูกต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะจะได้ดูแลคนแถวนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะจบ
ขอให้สุดที่รัก มีความสุขในทุกวัน
แป๊บนึงนะเต็มปากเต็มคำมาก
ขอให้เขามีความสุขในทุกวันแล้วก็สิ่งสำคัญเลยพี่นิกกี้มึงไม่ชอบกินน้ำเปล่าก้อยห่วงเขาเรื่องสุขภาพมากนะคะเพราะฉะนั้นขอให้พี่นิกกี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ลูกค้าตรวจสุขภาพอะไรสักอย่างอะค่ะช่วยเข้าด้วยเพราะว่าถ้ามีลูกค้าเขาจะไปตรวจ อยากให้เขามีใช้ชีวิตสนุกสนานค่ะ
นิกกี้ Happy birthday to you ถ้าเกิดไม่ติดมีแฟนเนี่ยโอ้โหจะเปิดอะไรให้ดู จะเปิดสะดือให้ดู It's a สะดือเรียกแล้วนั่งกวักนั่งกวัก
ไปออกแชร์โลมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแชร์โลมาแล้วมันมีคำว่าหื่นอะไรสักอย่างอะ
FC F ค่ะก็หันมาบอกว่าแบบเฮ้ยติช่าไปออกติช่าเล่นดีมากให้เพิ่ม10,000นี่ออกมาบอก
ผมไม่ให้เขา
บอกพิศวาสมากให้ 5,000 ไม่เคยให้อะไรอีกเลยเรื่องมันเป็นยังไง
เรื่องมันเป็นยังไงทำไมอะทำไมถึงได้อะ
แล้วนี่ไม่ดี
เขาให้ของขวัญมันเกิดผมไหม
แล้วเป็นยังไง
ไอ้
สบายจิกะ
รักทั้งคู่
รักทั้งคู่
น่ารักมากแต่ติช่าน่ารักมาก
แล้ว 5,000 ยังไง 5,000
แล้วไอ้เพิ่งเจอ
อันนี้ 20,000 ยังไง
นิกกี้ฉลาดหน่อยดิ
เพิ่งเจอ
ไม่ฉลาดตอบเลยเพื่อน
เพิ่งเจอบอกว่าผมโง่
บ้าผู้หญิงมาก
เพื่อนกัน
พี่ตุ๊กกี้
ไอ้ติช่าเพื่อนรักไอ้
คือเขาบอกตลอดว่าเขาบ้าผู้หญิง ถ้าพี่บู้บ้าผู้หญิงพี่ตุ๊กกี้ทำยังไงบ้าง
อ๋อพี่บูเป็นคนตะกะเขาดีอะ mindset พี่บูเขาเลิศค่ะ พื้นฐานเป็นคนดีจะไม่มีใครจับจ้องจับผิด คนอะไรก็ไม่รู้บางคนนะกับตัวจะเป็นคนดีแต่ไม่มีใครสนับสนุน
พอกลับตัวเป็นคนดีจากล้านหนึ่งเหลือ200,000กูเลยกลับไปคนรักแร้เหมือนเดิมดีกว่า
ไป แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า ดิบ หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันเลือกเธอ ติดเลยเธอเลือกฉันไปไปไม่ไปเขาได้หรือเปล่า
ขอให้รวยขึ้นหล่อขึ้นนะครับสมหวังในทุกเรื่องนะครับ สร้างรายได้จาก YouTube เยอะๆรีบซื้อบ้านไวๆนะ มาอยู่ด้วยกันไวๆมาอยู่ด้วยกันไวๆ
บ้านที่ไหนคะอ่ะพี่ชาหน่อย
นิชดาธานีครับไม่ได้อยากขายของนะครับก็ให้ฟังเฉยๆ
หมู่บ้านน่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับจริงๆวันนี้มีงานนะแล้วก็พี่ตั้มให้เกียรติขับรถมาหาเราจากนิชดาเลย แล้วก็ขับผิดที่ด้วยนั่นมาร์เก็ตเพจนางลิ้นจี่ไปมาร์เก็ตเพจทองหล่อ
Happy Birthday นะคะ มหาอำนาจแห่ง YouTube นายน้อยของบ่าวทุกคน ก็ขอให้น้องเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ที่สำคัญนะ ความรักก็แบบพลิกๆขึ้นไปเรื่อยๆ
จำคำพี่ไว้นะครับ เป็นผู้ชายต้องยอมผู้หญิงนะครับ
ดีนะครับ โอ้โห วันนี้มีตัวช่วยครับ ไม่งั้นไม่ไหวแน่ เพราะว่าตื่นมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าถ่ายโกบอยมาเซอร์ไพรส์นะครับ ไปทำงานถ่ายแชร์โลมาแล้วก็มาถ่าย vlog ต่อนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สมองล้านะครับ ตาเบลอนะครับ แบรนด์เจนยูเจนโปรขวดสีส้มนะครับบำรุงสมองอร่อยดื่มง่ายด้วยรสผลไม้ superfruit และน้ำผึ้งไม่ผสมซุปไก่สกัดนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับบำรุงสายตาอร่อยดื่มง่าย ด้วยรส blackcurrant ไม่ผสมซุปไก่สกัดนะครับซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่7-Eleven นะครับแล้วก็ร้านโชห่วยทั่วไปนะครับขนาดใหม่นะครับขวดเล็กนะครับราคา 22 บาทเท่านั้นนะครับและขวดใหญ่ 42 บาทนะครับไปจัดกันเลยนะครับทั้งนักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานเหมือนผมนะครับรับรองว่ากินไปแล้วเนี่ยมีแรงทำงานต่อแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆนะครับแมนเจนยูนะครับน่ารักมากๆนะครับที่สนับสนุนเรานะครับแล้วก็ให้น้องก้อยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้เราดีใจมากๆนะครับบอกเลยว่าเรากินทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปสนุกกับเพื่อนต่อนะครับ ศิลปินแจ็คศิลปินคุณร้องเพลงให้เป็นเกียรติหน่อยได้ไหมเฮ้ยดูแลทางด้วยโอ๊คดูแลทางดูแลทาง เคลียร์ทาง เมาบอกเกิดมาเพื่ออกหักเล่นคอเดี๋ยวขึ้นเลย ไปเล่นคอเกิดมาเพื่ออกหักสองเพลงผมขอสองเพลงมันเกิดผมสองเพลงสองเพลง
สองเพลงนี่เป็นแสนนะไอสัตว์ปกติกูเล่น
ขอบคุณมากครับติช่าก็มารอดูคุณนะติช่า
ตีชาจะตีโหน่งตีเฮียอะไรไม่สนเพราะว่ากูไอ้เฮีย
ก้อยในที่ดีทุกคนมารอคุณทุกคนมารอคุณมาแล้วเกิดมาเพื่ออกหักอ่ะปรบมือมาด้วยเลยไหว้หน่อยไหว้หน่อยไหว้หน่อยทุกคนไหว้หน่อยแล้วพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้
เฮ้ยกี้
<laughs>
Happy Birthday นะครับคุณนิกกี้ครับผม ชีวิตคนเรานะครับ มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังครับ ไหนใครวันนี้อกหักบ้างครับขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ทำไมต้องเกิดมาเพื่ออกหักด้วย คนโสดว่าไง เอา หัวใจ ฉันไป อย่าง ที่เรียกว่าที่รักแต่สิ่งที่นิกกี้บอกผมมาคือถ่ายทอดจากเพลงนี้นะครับ รู้ไหมว่ามันดี รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของเรานั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ในการที่ได้เธอนั้นมันยิ่งใหญ่สักเท่าไรเธอ ยืนนะ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำขอให้รักกันนานๆนะครับผม ขอให้มีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีงานเยอะๆมีคนรักดีๆแบบนี้ตลอดไปครับผม An empty heart, a hole inside my heart. ไม่กูแข็งเลยเฮีย So I say a little prayer and hold my dream.
เอ๊สปอย birthday เห็นว่าวันนี้วันเกิดสปอยให้สปอยดีกว่าเพราะว่าสปอยกับเมาส์ได้ใช้ได้น่าจะน่ารัก เป็นไงบ้างสปอยวันเกิดถือว่าวันนี้เลี้ยงวันเกิดร่วมกัน
ดีใจมากๆเลยได้จัดวันเกิดกับนิกกี้เกือบทุกปีเลยเพราะว่าเราเกิดติดกันเลย
สปอยเป็นเหมือนพี่น้องผมยังไงผมก็รักสปอยเหมือนรักเมาส์อยู่แล้วสปอยก็รู้ว่าผมรักเมาส์แค่ไหนไม่ทิ้งกันอยู่แล้วชาตินี้
นี่อยู่ Happy Birthday กันมา
10 ปี
ใช่
10 ปีแล้วนะ
เมาส์กับสปอยไม่เคยเปลี่ยนกูเปลี่ยนเป็น10 คนแล้ว
เกิน
เพื่อนที่มางานแต่กับก้อยพูดเหมือนเดิม50 60ก็ยังกอดตลอดไป
เอ้ย
จริง
พี่เมาอวยพรหน่อยอยากเห็น
30 ปีแล้วนะตั้งแต่ผมเกิดนะคือผมจะเป็นคนที่อยู่กับมันตั้งแต่เด็กคือแบบตัวติดกันเลยอะอายุห่างกันปีนึงพอจะเดินไปไหนก็เดินตามพอจะทำอะไรก็ทำตามอะไรอย่างนี้เป็นนายหัวกับนายหางว่างั้นเถอะก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของนิกกี้ซึ่งผมภูมิใจในตัวนิกกี้มากนะที่มาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับคุณนิกกี้ทุกคนเลยแทนนิกกี้เลยจริงๆนะเพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีทางมีคุณนิกกี้ในวันนี้
ใช่
ถูกไหมรักพี่นิกกี้มากนะครับผมแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆปีแบบนี้ยังไม่พอต้องเอาอีก
Happy birthday
ครับไม่ใช่ร้องเพลงครับ
อยากร้องเพลงให้เพื่อนกับไม่ได้ครับ Happy birthday you Happy birthday you Happy birthday Happy birthday Happy birthday you ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับผมคิดเงินได้เงินนะครับคิดทองได้ทองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกับน้องก้อย
ขอบคุณมากครับเพื่อนครับคุณนึกว่างานแต่งงาน เลโอเป็นคนแรกนะที่รู้ว่าผมคุยกับคุณ แล้วเลโอก็พูดว่ามึงเชื่อไหมว่าเดี๋ยวมึงกับก้อยอ่ะอยู่กันแน่นอน
ผมบอก
อยู่กันยาวๆแน่นอน
ผมบอกว่าเขาโทรมาคุยกับผมก็ว่าเอ้ยผมว่าคุณกับก้อยเนี่ยเดี๋ยวคบกันยาวนี่นะพี่ท็อปครับ
มาค่ะลูกพี่
โอเคครับ
โอ้โหลูกพี่หน้าแดงมาก
โอ้หน้าแดงแล้ว
พี่หน้าแดงมาก
โอ้ขอให้งานเยอะๆ
ครับพี่ท็อปครับ
ปัจจุบันก็เยอะมากอยู่แล้วครับเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
โอ้สาธุครับพี่
ความรักก็ดีมากอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ดูแลกันไปนานๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่ท็อปครับขอบคุณนะครับ
นิกกี้
ครับเพื่อนรัก
31แล้วนะเว้ยมึง
กูเจอมึงตั้งแต่กูอายุ15
ตอนนั้นน้อยอยู่ทุกวันนี้
ตอนนั้นเยอะแล้วตอนนี้น้อยลงเพราะกูซอย
จะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่มีเราอยู่ตรงนี้เสมอเว้ยเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรก็ได้มึงว่ามากูได้เสมอเว้ยความรักดีงานดี
ครับ
แล้วโอเคทุกอย่างดีนะก็อยากจะให้แบบว่าเต็มที่กับมันดูแลมันดีๆ
มึงไม่ได้เมาใช่ไหมบอก
โอ้กูบอกแล้วก็ครึ่งทาง
ต้องกอดหน่อยเพราะไอ้เนี่ยเคยโทรมาผมแล้วร้องไห้
ว่าอะไรอ่ะ
นิกกี้มึงไม่ได้เปลี่ยนไปใช่ไหมวะมีคนบอกว่ามึงเปลี่ยนไป ไม่คือมันนัดกินข้าวกันไก่เมาส์ไอ้เมาส์คนปากหมาเจมถามว่าทำไมนิกกี้ไม่มาไอ้เมาส์บอกว่าก็มึงไม่มีผลประโยชน์อะไรกับมันมันจะมา
มันไม่ครบแล้วคนอย่างมึงอ่ะ
ไม่ครบแล้วคนอย่างมึง
บอกอย่างเงี้ย
ไอ้เจมโทรมาร้องไห้เลย
บอกโหเหี้ย
ปล่อยเพื่อนกูไปไอ้สัตว์
ปล่อยแม่งไอ้สัตว์
ผมว่าตอนนี้เขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเลยนะเดี๋ยวเขาดูเลยเดี๋ยวเขาเซอร์ไพรส์วันเกิด
เราก็อย่าเพิ่งไปเห็นสิ
อย่ารู้มานี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลามางานวันเกิดนะครับจริงๆเป็นงานวันเกิด3คนเลยนะสปอยด้วยพี่โต้งด้วยแล้วก็นิกกี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วผมมีของฝากให้พี่นุกกี้ครับผม
โชว์พี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้ 1 2 3